แต่ฉันก็ยังชอบมองท้องฟ้าอยู่ดี และฉันตั้งใจจะมองต่อไปอย่างนี้
ใหม่ Dutch Mill 4 in 1 สูตรลดน้ำตาลลง 40%
ก็จริงๆ role หลักๆที่น่าจะเจอทุกคนอยู่บ่อยๆ ก็คงจะเป็นที่ทำงานค่ะ ก็คือ สำนักข่าวสำนักข่าวซึ่งก็คือควบเป็นทั้งที่ทำงานแล้วก็เป็นบ้านของสายรุ้งด้วย
สำนักข่าวออนไลน์
ซึ่งซันก็เป็นพนักงานในบริษัทก็เลยจะแบบอยู่ในซีนออฟฟิศซะเยอะ
ผมไม่รู้หรอกนะว่าเรื่องนี้มันคืออะไรอะ แต่เฮียมีบางอย่างไม่บอกผมแน่ๆ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวผม คุณไม่ต้องมายุ่ง
คุณเทพชัยหรือป๋าเต็ดเนี่ยคือคุณพ่อค่ะ เป็นคุณพ่อของสายรุ้ง ถ้าใน part การทำงานเขาก็จะมีความจริงจังของความเป็น boss อยู่ แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็มีความขี้เล่นอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าในฐานะพ่อเป็นคุณพ่อที่รักลูกสาวมาก แล้วก็ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับตัวลูกสาวของเขาอะค่ะมากๆ แล้วเขาก็เข้าใจทั้ง 5 ตัวด้วยนะ ทั้ง 5 บุคลิกด้วยว่าลูกแต่ละคนเป็นยังไง เป็นคุณพ่อที่รักลูกสาวมากค่ะ
เทพชัยนะครับก็จะเป็นบก สำนักข่าวนะครับ ซึ่ง ลักษณะนิสัยเนี่ยก็จะเป็นคนแบบเปิ่นๆนิดๆเป็นคนล้นๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาก็แบบมีความจริงจังมีความเป็นบก สำนักข่าวอยู่อะไรเงี้ยครับคนอาจจะได้เห็นแบบความตลกความอะไรของเทพชัย
เหมือนอยากจะเป็นเจ้านายในอุดมคติ แต่ว่าไม่ใช่อ่ะเหมือนสุดท้ายแล้วเป็นคนติดตลกอยู่ดี ก็เลยแบบ เหมือนจะพยายามทำเข้ม แต่ก็แบบเอออยากเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ย จะเป็น character แบบนั้นมากกว่า ใช่ค่ะ
จริงๆเราเคยเจอป๋าเต็ดอยู่หลาย ๆ ครั้ง แต่ไม่ใช่ในสถานะการแบบเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยค่ะเราจะเจอป๋าเต็ดตามแบบงาน fest เจอตามอะไรเพราะว่าเราก็ทำเพลงเนาะก็เลยเจอป๋าประมาณนึงค่ะ แต่ว่าพอครั้งเนี้ยได้มาเล่นเป็นคุณพ่อตอนแรกตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเฮ้ยป๋าเต็ดเล่นเป็นพ่อเหรอจะมีคุณพ่อแบบ เท่ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอทำงานด้วยกันอะป๋าเขาน่ารักมาก ชอบคุยกันเรื่องร้านอาหาร ชอบแบบถามว่าป๋าคะเราไปกินร้านนี้ดีไหมแบบอะไรอร่อยบ้างแนะนำได้ไหมคะอะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำมาแล้วก็ป๋าเป็นคนสบายๆค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำงานมาก พี่หลุงก็ชมว่าเนี่ยป๋าแบบ work ทำการบ้านมาดีมากนะ แบบว่าจำบทอะไรเป๊ะเป๊ะเป๊ะแม่นหมดอะไรเงี้ยเวลาเข้าซีนกับป๋าก็เลยแบบค่อนข้างจะสนุกนะคะ enjoy
ก็เพิ่งรู้ว่าป๋าไม่ได้รับซีรีส์หรือแบบหนังเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นเรื่องแรกในแบบรอบแบบหลายปีมากๆอ่ะเกือบ10อ่ะที่เขากลับมาจับแสดงอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกว่าดีใจที่ทำงานกับป๋าอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าได้เห็น part นี้ของป๋าบ้างอะไรเงี้ยปกติเราก็จะเห็น part แบบการเป็น head การจัด festival หรือว่าการเป็นพิธีกรรายการอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออ part นี้เราไม่เคยเห็นแต่เขาก็รู้สึกว่าเอ้ย สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ป๋าเป็นคนที่น่ารักมากๆในการทำงานก็คือ ป๋าเป็นคนเหมือนคอยเติมอะไรบางอย่าง improvise ตลอดเวลาในการเล่นกับผม ผมก็แบบป๋าใส่เลยครับใส่เลยครับผมชอบผมชอบ ก็ทำงานกับป๋าก็คือแบบ happy มาก สนุกมากๆ
ร่วมงานกับป๋าเต็ดหนูชอบขำตลอดเลยอะเขาแบบเขาจะมีจังหวะของเขามาเรื่อยๆให้มันแบบบางทีก็เล่นๆอยู่แล้วแบบโอ๊ยมันไม่ไหวจริงๆก็หลุดบ้างก็มีแบบตลกเกินอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มจากตอนนี้ดีไหมวะพี่ซัน ไอ้เด
เรื่องนี้หลุยรับบทเป็นเดย์ครับผม เดย์นี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นตัวละครสำคัญเลยที่คอย support พี่ซันนั่นเอง ซึ่งเดย์จริงๆแล้วเนี่ยเป็นรุ่นน้องพี่ซัน ซึ่งพี่ซันเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีภารกิจหน้าที่ต้องไปทำนั่นก็คือรับจ้างหักอกสาวๆต่างๆนานา ซึ่งเดย์เนี่ยเขาเป็นคนคอยหาข้อมูลให้ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นยังไง เรียนที่ไหนทำอะไรมีจุดอ่อนยังไงแพ้ทางคนแบบไหน ชีวิตการในโซเชียลเขาทำอะไรบ้าง คือเขาจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มา discuss กับพี่ซันว่านี่จุดอ่อนเข้าหาผู้หญิงแบบนี้ จุดแข็งต้องทำอย่างนี้เขาถึงจะแพ้อย่างเงี้ย สุดท้ายทำภารกิจสำเร็จได้เงินมาเราแบ่งกันครับ นั่นคือวิธีการทำงานของเดย์กับซัน
พอโดนต้องมาจีบห้าบุคลิกเดย์ก็ต้องมาช่วยเราด้วยว่าโอเคช่วยกันเก็บข้อมูลช่วยกันปรึกษาหาทางหา way ในการจะจีบในการจะทำภารกิจให้สำเร็จอะไรเงี้ย
และที่สำคัญคือตัวละครเดย์เนี่ยเป็นตัวละครที่เก็บข้อมูลทั้ง5 character ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า5 character เนี้ยจุดแข็งจุดอ่อนเขาคืออะไร แต่พอเรามาลองเล่นกับเขาดูแล้วอ่ะ ก็รู้สึกว่าเดย์จะมี character ที่ต่างกันออกไปในการเจอ5 character นี้ในการวางตัวที่ต่างกัน อยู่กับ character หนึ่งเฮ้ยเดย์ก็จะกลัวหงอไปเลย อีก character หนึ่งเดย์ก็ งงๆว่าอะไรวะเนี่ยเขาพูดอะไรของเขาซึ่งสนุกมากๆครับในการทำงาน ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกัน ในการพบเจอกับ 1 คนเล่นเป็น5 character ครับ
ซึ่งเดย์อ่ะเป็นสายแบบพูดเยอะ พูดมาก <laughs> แต่ว่ามันเป็น character ที่เป็นสีสันในเรื่องนะ คือเหมือนพอเขาเป็นแบบเด็กผู้ชาย แล้วก็จะมีความแบบรับส่งกับซันอะอยู่ตลอดเวลา ด้วยความที่เขาสนิทกันเนาะแบบเฮ้ยพี่ผมโน่นนี่นั่น เฮ้ยผมว่าอย่างนี้นะพี่อะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบเด็กผู้ชายที่ active มากๆ คนนึงเหมือนกันค่ะเดย์อะ เออซึ่งเหมาะกับหลุยมากเลย
จริงๆผมว่าเดย์เป็นคนที่สดใส เป็นคนที่น่ารักกวนๆหน่อย ผมว่าตอนไป cast นะก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวละครตัวนี้ sync กับเราดี ในความที่เราก็มีมุมเป็นเด็กเหมือนกัน
เดย์ในเรื่องจะมีความค่อนข้างเด็กอยู่สูงแล้วเหมือนตัวกุจิเองก็ได้มาเจอกับเดย์แล้วก็เหมือนแบบว่าเอ๊ะทำไมไอ้เด็กคนนี้มันกวนเราเยอะจังเลยแล้วเราก็จะชอบวีนใส่มันค่อนข้างบ่อย
เดมจะเป็นตัวละครแบบเหมือนเป็นมือขวาของซันครับซันบอกให้ทำอะไรก็ทำซันบอกให้พูดอะไรก็พูดแล้วก็ทำทีนึงเนี่ยคือไอเดย์มันก็ไม่ได้ทำได้ดีมากหรอกส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่คอย support พี่ซันพี่ซันอยากได้อะไรก็จัดให้พี่ซันอะไรเงี้ย อิจฉาหลุยมากเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากไอ้หลุยก็เล่นมุกซะแบบว่าแพรวๆในทุกฉากมีฉากจำของหลุยในทุกๆตอนแน่นอนครับต้องไปรอดู
ซ้าย
ซ้าย
ยกขวา
ยกขวา
แล้วก็ตบสะโพกลงมา
ถนัดเลย
หลุยเป็นคนที่ มี energy <laughs> ตลอดเวลาหลุยค่อนข้างจะเฮฮามากๆค่ะในกองแล้วก็คุยสนุกคุยเล่นกับหลุยสนุกแล้วก็น้องจะมีความแบบ active แล้วก็แบบชอบชวนคุยชอบแบบชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยหลุยน่ารัก
หลุยเป็นคนน่ารักมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนเก่งแล้วก็รู้สึกว่าสนุกดีในการทำงานกับหลุยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราสบายใจแล้วเราจะเล่นอะไรก็ได้มันจะมี improvise ค่อนข้างเละเทะประมาณหนึ่งเวลาผมอยู่กับหลุยสองคนเลย นี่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 
ผู้เป็นเล่น
นี่นี่นะนี่นะ
เก่งว่ะพี่ซันพี่สุดยอดไม่น่าหลอกสาวได้เยอะ
อุ้ย อ้าวไอ้นี่นี่
ตอนนี้แกชอบซันหรือยัง กุจิรับบทเป็นเลขาอยู่ในบริษัทนี้ค่ะก็พอเข้าไปก็จะรู้จักกับ เดย์ก็คือเหมือนเป็นคู่กัดของเราที่แบบว่าทุกครั้งที่เข้าซีนด้วยกันก็คือจะมีความแบบจิกกัดกันอยู่ตลอดเวลา
ภายนอกก็จะดูร้ายๆหน่อยปากร้ายแต่จิตใจดีก็คือเหมือนเขาจะชอบใช้คำพูดที่คอยจิกกัดเราตลอดเวลาเลย
รู้สึกว่ากุจิจะมีความเป็นเจ้อยู่สูงมากแล้วก็ชอบวีนแต่คือจะไม่ได้วีนไปทั่วนะจะชอบวีนกับไอเดย์การวีนเนี่ยมันก็ทำให้เนื้อเรื่องอ่ะมันมีความ bright แล้วพุ่งขึ้นมาเป็นการวีนที่แบบว่าวีนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันเป็นซีนที่มันแบบผ่อนคลายมากขึ้นสไตล์การแต่งตัวรู้สึกว่าก็จะมีความเป็นสาวออฟฟิศอยู่แต่เหมือนกุจิก็จะมีความแบบติดชอบแต่งตัวอยู่นิดนึงคือถ้าทุกคนได้ดูอ่ะจะรู้สึกว่ากุจิอ่ะจะชอบแต่งไปทางแบบว่าเกาหลี ค่อนข้างแทบทุกซีนเลย
กุจิเนี่ยจะเป็นเลขาของคุณเทพชัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนคุณพอเวลาคุณเทพชัยเขาแบบเริ่มเปิ่นๆเริ่มล้นๆก็จะเป็นกุจิที่คอยทำหน้าที่เหมือนแม่ <laughs> เหมือนแม่ของคุณเทพชัยอีกทีหนึ่งให้แบบว่า เฮียรบกวนทำตัวให้น่าเคารพหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะเป็นประมาณนั้นครับ
กุจิเป็นเพื่อนม่านหมอกค่ะเพราะว่าแบบทำงานบริษัทเดียวกันซึ่งม่านหมอกเขาจะอยู่ที่บริษัทบ่อยที่สุดก็เลยจะเจอกุจิเยอะที่สุดกุจิอ่ะมีความเป็นเพื่อนสาวที่แบบว่าที่คุยกันได้ทุกเรื่องกับม่านหมอกค่ะเขาจะเป็นคนที่สนิทกับม่านหมอกที่สุดแล้วแล้วก็เข้าใจม่านหมอกที่สุด
หนูอะแทบไม่เหมือนกุจิเลย ไม่เหมือนก็คือพวกความที่แบบว่าเขาชอบวีนมีความเป็นเจ้มีความแบบเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยหนูอะไม่มีอะไรพวกนั้นเลยหนูจะเป็นคนแบบว่าค่อนข้างแบบเงียบๆเก็บตัว introvert นิดนึงใช่ ถ้าเดย์มากวนป่าน ป่านก็คงแบบว่าเหมือนแบบแค่มองแล้วก็แบบเดินหนี <laughs> คือเป็นคนอย่างนั้นอะเหมือนแบบว่าจะไม่สู้ไปแหละบ๊ายบาย ใช่เลยมีความแบบว่าไม่ได้ใกล้เคียงกับกุจิเลย อันนี้ก็คือความยากของหนูที่ได้ใน character นี้
ป่านคิดอะไรอยู่ป่านง่วง
ไม่ได้หาหนูไม่ได้หาหนูกำลังร้องเพลง
ฮะ
พูดไปเรื่อยอะง่วงอยู่
ดู ดูหน้าณนนท์ดิ
การทำการบ้านของหนูเหมือนเป็นการที่แบบว่า คือหนูอะหนึ่งอ่านบทเสร็จอะหนูมีการแบบว่าไปปรึกษาแล้วก็คุยกับผู้กำกับแล้วก็ acting coach แน่นอนว่า เอ้ย ตกลงกุจิมี character ที่มันแบบหลักๆ 3 ข้อเป็นยังไงบ้างแบบโอเคชอบวีน เป็นคนแบบว่า มีความเป็นกระเทยสูง หรือแบบว่าเป็นคนแบบโผงผางลุยๆเท่ๆอะไรเงี้ย พอหนูแบบว่า scope ทุกอย่าง character นี้มาได้ หนูก็เหมือนแบบว่าไปหาหนังที่คล้ายกับ character นี้ แล้วก็ดูแล้วศึกษาเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ
ใน character ของเจกุจิเนี่ย ป่านก็รู้สึกว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆเลยนะ ตอนที่ผมไป cast อะผม cast เล่นกับป่านเลย ตอนเล่นด้วยกันครั้งแรกอะผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าคลิกกันสักพักเขาก็เลยลอง cast กันแบบว่าไม่ต้องมีบทสิลองเล่นเลยให้ character อะแค่ keep character ไว้ ก็พอเล่นด้วยกันก็รู้สึกว่าเอ้ย ไปด้วยกันได้นะ ผม improvise เขาก็ตามเขา improvise ผมก็ตามอะไรอย่างเงี้ยตอนไปเข้า scene ด้วยกันเนี่ยก็ รู้สึกว่ามันไหล flow เป็นแบบเป็นธรรมชาติมากๆ
คือกุจจีเนี่ยตอนอ่านบทครั้งแรกรู้สึกว่าต้องเป็นคนที่มีอายุหน่อย เพราะต้องมีความเป็นเจเจนิดนึงคอยสั่งงานน้องคือต้องเป็นคนที่อยู่ในรุ่นเดียวกับพัดนึกไม่ออกว่า ใครมาเล่นพอรู้ว่าเป็นป่านพีทก็ยังรู้สึกว่ายังมองภาพไม่ออกจนกระทั่งได้มาออกกองด้วยกันพอนางได้เข้าฉากมีเมคอัพ มีชุดแล้วก็ด้วยการแสดงของนางทำให้รู้สึกว่านางเล่นเป็นกุจจีที่ มีอายุการทำงานมาเยอะเป็นสีสันของบริษัทนี้ได้แบบดีมากแล้วก็เข้าขากันหลุยมากครับ
เราว่าซันแปลกๆเหมือนมีจุดประสงค์อื่นความรักจะช่วยรักษาสายรุ้งได้ผมอยากเป็นคนที่รักษาสายรุ้ง
รับบทเป็นพัดครับ พัดก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสุขุมครับเงียบเป็นคนที่ชอบวางแผนมีแบบแผนมีความเป็นระเบียบแล้วก็เหมือนจะมีปมอะไรสักอย่างหนึ่งในใจตลอดเวลาครับพัดเป็น นักข่าวครับพัดทำข่าวส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข่าวเรื่องการโกงกับการเมืองครับ
ตัวละครตัวนี้ผมเรียกว่าเท่สุขุมนุ่มลึกให้คำนี้เลยเป็นผู้ใหญ่มากๆ
ก็คือเป็นคนลึกลับคนหนึ่งเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยพูดอะไรแต่เขาจะอยู่ในซีนตลอด <laughs> แล้วก็คือเขาจะเป็นคนแบบเป็นคนค่อนข้างแบบเงียบๆเราจะเดาอะไรจากเขาไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยด้วยความที่เขาแบบใส่แว่นดำตลอดเวลา
ตัวละครพี่จูเนียร์จะมีความแบบ ติดเท่อะ ติดเท่อยู่แบบอยู่เยอะมากแบบเป็นผู้ชายแบบเก๊กๆนิดนึงอะ แบบทุกครั้งที่เข้าซีนก็จะมีความแบบขำนิดนึงว่าแบบ ทำไมแกติดเท่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบว่าเวลาเขาพูดทีก็คือแบบก็มีเสน่ห์นะคะ
คือพัดเป็นคนที่โคตรหล่อแบบหล่อมากเป็นคนที่เซ็ตผมมาทำงานตลอดเวลา อันนี้เมานะคือในกองเนี่ย ทุกคนเขาจะแซวจูกันเพราะว่าจูเป็นคนที่ทำผมนานที่สุดในเรื่องทุกคนเขาก็จะทรงผมแบบออฟฟิศอะอยู่ออฟฟิศขยำขยำทำน้อยๆแล้วก็ไปพัดนี่คือ ตีกระบัง จับเส้นจับช่อแล้วไม่พอนะพัดเป็นตัวละครที่ใส่แว่นดำตลอดเวลาตั้งแต่ กลางวันเช้ายันกลางคืนทุกซีนไม่มีซีนไหนที่จูถอดแว่นตาดำเลยสักซีนแต่มันมีเหตุผลครับคือพัดเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังขี้ระแวงชอบสังเกตคนอื่นการใส่แว่นดำเนี่ยคือการที่ทำให้พัดเนี่ย สามารถแบบปกปิดได้ว่าตอนนี้กำลังมองอะไรอยู่แบบปกปิดสิ่งที่ตัวเองรู้สึกอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะรู้สึกออกผ่านทางตาเขาก็เลยใส่แว่นดำไว้เพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าตัวเองรู้สึกอะไรอยู่ครับ แล้วก็เป็นคนแต่งตัวเนี้ยบแต่งตัวดีแต่งตัวเหมือนแบบไปอีเวนท์ที่ห้างดังย่านสยามทุกวันแต่จริงๆไม่แค่ไปเป็นนักข่าวเฉยๆครับ
พัดค่อนข้างจะมีบุคลิกที่เป็นผู้ชายแบบ cool ๆนิดนึงเป็นคนแบบเท่ๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นคนที่จะยื่นมือมาช่วยเหลือสายรุ้งเสมอเพราะว่าเขารู้จักกันมานานก็เลยค่อนข้างจะแบบเป็น partner ที่มีความเข้าใจสายรุ้งสูงที่สุดแล้วกันค่ะในเรื่องสำหรับในตัวเส้นเรื่องอะ
คืออะไรจะแบบว่าจะเท่ใส่แว่นดำปิดหน้าปิดตาแล้วก็
แดดมันร้อน
ก็ร้อนจริงเหรอไฟมองโคตรแสบตาเลย
คือตอนที่รู้ว่าต้องได้เล่นเรื่องนี้เนี่ยก็ปรึกษากับผู้กำกับครับคือพี่หลุงเองก็ถามพี่หลุงว่ามอง character ตัวนี้เป็นแบบไหนอยากได้ อะไรจากตัวละครตัวนี้ มันเป็นคนยังไง background story มันเป็นยังไงทำไมมันถึงเป็นคนที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้อะไรเงี้ยคุยกับพี่หลุงค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็หา ref ไปขายพี่หลุงเยอะจนกว่าพี่หลุงเขาจะพอใจแล้วรู้สึกว่าเอออันนี้แหละคือพัดที่ถูกต้องครับคือจริงๆอะตอนรับบทเรื่องเนี้ยยากมากเพราะว่าต้องเป็นคนที่พูดน้อย แล้วพูดทีหนึ่งเนี่ยคือพูดแต่เรื่องที่มันสำคัญพูดแต่เนื้อเนื้อยากมากเพราะว่าแต่ละลายพอมันพูดทีหนึ่งมันพูดยาวมากบางทีอาจจะแบบว่า 2-3 หน้า 4-5 หน้าแล้วซีนอารมณ์ค่อนข้างเยอะอันนี้เนี่ยพอพูดต้องเป็นพูดเรื่องจริงจังพูดเนื้อหาพูด key message ของเรื่องก็เลยยากมากๆครับ
ถ้าทำงานกับพี่จูสนุกดีครับเหมือนว่าพูดไม่หยุดเลยในกองเป็นคน entertain ทุกคนสนุกมากเรียกว่าทุกครั้ง ที่ชนกันอะทุกครั้งที่ชนกันทุกครั้งที่ประจันกันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าสนุกดีรู้สึกว่าแบบ โอเคซีนนี้พี่ชนะเอาไปเลยซีนนี้ผมชนะซีนนี้มันเหมือนแบบผลัดกันชนะผลัดกันแพ้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกสนุกดีครับ
เหมือนโดยปกติอะหนูก็จะชอบเมาเรื่องหนังกับพี่จูเนียร์ใช่ป่ะแต่ว่าพอเข้าซีนอะพอเขาเข้าไปเป็น character นั้นปุ๊บอะหนูรู้สึกว่า เฮ้ยแบบไม่เหมือนพี่จูเลยสักนิดอะแบบเก่งมากหรือว่าหนูชอบเวลาเขาเล่นซีนดราม่าหนูรู้สึกว่าเขาเล่นเก่งมากแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่จูเนียร์ด้วย
inner ไหนอะเมื่อกี้
จะสู้ได้เหรอ ของจริงนะ นี่ ใช่คุณไม่ใช่ผม เพราะคุณดีไม่ได้เท่าผมหรอก ก็ขี่กันหนีไปทั้งเรื่องอะ
แต่ฉันก็ยังชอบมองท้องฟ้าอยู่ดีและฉันตั้งใจจะมองต่อไป อย่างนี้